สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายพามาทำ ผักดองค่ะ วันนี้ นึกอยากกินผักดองแล้วก็มาทำผักดองกันค่ะ ผัก กุ้ยช่ายแต่บ้านคุณยายเรียกผักแป้นนะคะผักแป้น เนี่ยเราจะมาทำผักดองทำนิดหน่อยนะคะทำเยอะแล้วก็กินไม่หมด <laughs> เราจะทำนิดหน่อย ตัด ผักดองทำผักดองค่ะ เนี่ย เราไม่ได้ ทำแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ทำแบบทำขายเราทำกินเอง เราทำกินเองสูตรเราเองนะคะไม่ต้องคิดมาก คิดมาก เราทำกินเอง แบบบ้านๆค่ะบ้านๆนะคะ อันนี้คือ กะหล่ำ เราก็จะเอามาใส่ผสมกันลงไป เราก็จะทำ ใส่กะหล่ำด้วยแล้วก็มะเขือเหลืองด้วยค่ะ เนี่ย อ๋อ I love you ก็จะมีกะหล่ำแล้วก็มีมะเขือเหลืองนะคะ เนี่ยส่วนที่เราจะผสมลงไปประกอบกันลงไป นี่มะเขือเหลืองแล้วก็กะหล่ำเนี่ยคุณยายจะตัดกะหล่ำ คือเราทำกินเองค่ะเราทำกินเอง ไม่ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวไว้ผสมนะคะข้าวเหนียว นิดหน่อย แล้วคุณยายก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมีผงชูรสด้วยนิดนึงใส่นิดเดียวผักดองค่ะเราต้องใส่ ไม่ใส่มันก็ไม่อร่อย นี่เราก็จะเอาทิ้ง แข็งแข็ง แข็งเราไม่เอา แล้วเราก็ จะ แช่ลงไปในน้ำก่อนนะคะกะหล่ำแช่ลงไปในน้ำก่อน เนี่ย แช่ลงไป แช่ลงไป เดี๋ยวก่อนนะคะ วางก่อนอันนี้ ตัดชิ้นใหญ่เพราะว่า เวลาเรามา เนี่ย ขยี้ขยี้อะเนาะมันก็ จะเหลือชิ้น เล็กๆนิดเดียว เดี๋ยวคุณยายจะเอาเกลือใส่ให้กะหล่ำ อ่อนๆนิ่มๆก่อนนะคะมันจะได้ คั้นง่ายๆเวลาเราคั้นนะคะ พูดง่ายๆก็ นี่แช่เกลือ แล้วเวลาเรา เนี่ย คั้นส้มผักบ้านเรานั่นแหละค่ะ สูตรคุณยายเองนะคะ สูตรคุณยายเองเพราะว่าวันนี้นึกอยากกินแช่น้ำเกลือก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างอีกทีนึงเราไม่ได้เอาเกลือทั้งแบบนี้เลยนะคะนี่ไม่ใช่คือเอาแช่ให้นิ่มเฉยๆเวลาเราทำเราไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้ใส่เยอะขนาดนี้ก็เค็ม <laughs> เราต้องล้างอีกรอบนึงนะคะล้างอีกรอบนึง แช่ก่อน นี่ผัก อันนี้ก็ง่ายหน่อยนี่ ไม่ต้องแช่นานแต่กระหล่ำนะเขาจะเป็นแข็งๆนะ แข็ง มันจะได้คั้นง่ายๆ ให้ผักมันอ่อนๆก่อนโดนน้ำเกลือเขาก็จะอ่อนๆอ่อนๆ <laughs> สูตรคุณยายนะคะสูตรคุณยาย แล้วเราก็จะผ่ามะเขือ นี่ค่ะมะเขือเหลืองเนี่ย เตรียม มะเขือเหลือง แล้วก็จะเอาเม็ดเขาออก ฝานเอาเม็ดเขาออก คือคุณยายไม่ได้เตรียม <laughs> คุณยายจะทำไปเลย จับมาแล้วก็มาทำเลยเพราะว่า ทำกิน แบบง่ายๆนะคะแบบบ้านๆนะ ไม่ใช่ว่าคุณยายทำโชว์ทำขายอะไรนะคะ คือสูตร นี้ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วมะเขือเราพอแล้วนะคะแค่นี้พอแล้ว เนี่ยคุณยายจะใส่แค่นี้ ใส่เยอะ ก็ดีก็เหมือนกันนะคะอร่อยด้วยนะมะเขือนี่ มะเขือเหลืองเนี่ย เราจะล้างพร้อมกันกับผัก ที่เราเตรียมไว้ เนี่ย เราแช่น้ำเกลือ เนี่ย แช่น้ำเกลือแล้วเราจะมาคั้นอีกทีนึง แล้วเราก็จะไปล้างน้ำอีกทีนึง จะอ่อนๆนิ่มๆมันจะคั้นง่ายๆหน่อย อันนี้คือน้ำเกลือนะคะนี่ที่คุณยาย มาแช่เนี่ย แช่นานก็จะ คั้นง่ายๆถ้าแช่นาน ถ้าเราแช่ ล้างแล้วนะคะผักนะล้างเราก็มา ตัด เป็นท่อนๆแล้วเราก็มาแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือ เราจะมา ทำการคั้นอีกโอ้ยอันนี้เยอะ เกลือใส่ทีเนี้ย เนี่ย คุณยายทำแบบนี้ ทีแล้วเราก็จะไปล้างอีกที ให้นิ่มๆนะคะ ให้ผักนิ่มๆ คั้นจนให้ผักนิ่ม <laughs> นี่คือ คั้นส้มผักนะคะ ส้มผัก ผักแป้นบ้านเราอะค่ะ นะ ก็กระหล่ำ แกะออกก่อน เห็นไหม ขนาดไปแช่น้ำเกลือก็ยัง แบบนี้เลย เนี่ย ให้ผักนิ่มๆเลยนะคะเราต้องทำ คั้นไปเรื่อยๆจนผักนิ่ม คุณยายก็ คั้นได้นิ่มแล้วนะคะผักเราก็จะนิ่มและอ่อนแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย มะเขือเหลือง เนี่ย กระหล่ำ ตะกี้ ที่กระหล่ำเยอะๆเนี่ย คั้นลงมาเราก็จะได้แค่นี้เห็นไหมคะ ที่จริงเราต้องใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ จะได้ <laughs> เยอะๆสูตรคุณยายเองนะคะบอกไว้ก่อน <laughs> สูตรคุณยายทำเองทำเองค่ะทำเองกินเองไม่ใช่ว่าทำโชว์ทำขายอะไรนะคะ เนี่ย นึกอยากกินแล้วก็ทำได้ค่ะง่ายๆนะคะ ง่ายๆค่ะเนี่ย จะมีมะเขือเหลือง แล้วทีนี้คุณยายก็ จะใส่ข้าวแล้วนะคะใส่ข้าว แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง เติมน้ำลงไปให้พอมีน้ำ นิดหน่อยนะคะ ใส่คุณยายก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะเป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียว เติมน้ำไปนิดนึง แล้ว ชูรสไปนิดนึงนะคะ จะได้กลมกล่อมนิดหน่อย มันจะไม่ได้แต่รสเค็มมันจะได้รสนัวๆด้วยถ้าเราใส่ผงชูรสด้วย นิดนึงนะคะ ใส่เยอะก็แซ่บเยอะ แต่ว่าผักดองเขาจะไม่ค่อยชอบผงชูรส เนี่ยเราก็จะผสมคั้นคั้นคั้นลงไปอีก เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ เนี่ย ตอนเย็นกินได้เลยนะคะ เนี่ย ผักดองเนี่ยหาน้ำพริกหาน้ำพริก นี่เห็นไหมคะเห็นไหม ง่ายง่ายง่ายๆค่ะ สูตรคุณยายนะคะ สูตรคุณยายค่ะ ผักดองอ่ะ แซ่บแน่นอนค่ะแซ่บแน่นอน เนี่ยเห็นไหม เราก็จะทำแบบนี้ให้มันเข้ากันทุกอย่าง ทั้งเกลือทั้งผงชูรส เนี่ย ทั้งมะเขือ ทั้งข้าว ที่ใส่ลงไปนะคะ มีมะเขือมีกระหล่ำ แล้วก็มี ผักกุ้ยช่ายคือผักแป้นบ้านเราอะไรค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียว ผงชูรสเกลือนะคะ ที่คุณยายใส่ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่น้ำนิดหน่อยแค่นี้นะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็ออกมาเองผักดองอ่ะ เดี๋ยว นะคะ ผักดองน้ำก็จะขึ้นมาเอง นี่ค่ะ มะเขือเหลืองเราก็ใส่เยอะอยู่ เนี่ย มะเขือเหลืองเรา ลองแซ่บค่ะแซ่บสูตรคุณยาย สูตรโบราณด้วยนะคะ ก็แม่เราพาทำกินนะคะไม่ได้ทำขายนะคะ นี่ <laughs> เนี่ย เสร็จแล้วค่ะนี่ เนี่ย เรียบร้อย น่ากินเลยค่ะทีเนี้ย ผักดอง ผักกุ้ยช่ายหรือผักแป้นบ้านเราใส่กระหล่ำ ยังไม่ได้นี่นะคะเราต้องหาอะไรมาปิดเอาไว้ เราต้องหาอะไรมาปิด นี่ค่ะใส่ถุงมือด้วยปลอดภัยค่ะปลอดภัยอ๋อ ตอนเย็นก็กินได้แล้ว ตอนเย็นนะคะกินได้เลยผักแป้นหรือผักกุ้ยช่ายนี่เขาจะดองนานจะไม่อร่อยนะคะจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากเปรี้ยวแล้วก็ไม่อร่อย แล้วแต่คนชอบเลยเนาะคุณยายอ่ะตอนเย็นคุณยายก็กินได้เลยเนี่ย จะหาน้ำพริก เนี่ย ทำตอนเช้าตอนเย็นเรากินได้ค่ะ เนี่ย ผักดอง เราคุณยายไม่ได้เอาต้นหอมโอ้ดูมือคุณยายไม่ได้ดู ไม่ได้สังเกต มือสวยงามไม่เป็นไร โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไปแค่นี้ก่อนค่ะวันนี้ทำผักดองค่ะ แปลกใหม่ <laughs> นึกอยากกินแล้วก็ทำผักดอง โอเคเจอกันไลฟ์หน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ แซ่บๆ สูตรคุณยายเองค่ะ